จังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมงานวันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อ ดินที่สมบูรณ์สู่เมืองที่สมดุลเกื้อกูลชีวิต ที่วัดวังเย็น ตำบลวังเย็น อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา นางสาวฉัตรประอรนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม โดยมีนายเชิดศักดิ์ชุ่มนาเสียว นายอำเภอแปลงยาว นายดนัยตันทวุฒโธ นายกเทศมนตรีตำบลวังเย็น พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม การจัดงานวันดินโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกถึงสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในด้านการบริหารจัดการทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการรณรงค์ให้ประชาชน ตระหนักถึงความสำคัญของดินที่มีต่อการดำรงชีวิต ระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับดิน ในฐานะแหล่งผลิตอาหาร และการพัฒนาระบบเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน เพื่อให้สามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ทั้งนี้ อำเภอแปลงยาวถือเป็นพื้นที่สำคัญด้านเกษตรกรรม และอุตสาหกรรม ตั้งอยู่ตอนกลางของจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นเสมือนประตูเชื่อมต่อ ระหว่างพื้นที่ฝั่งตะวันตกในเขตลุ่มน้ำบางปะกง และพื้นที่ฝั่งตะวันออกที่เป็นป่าและภูเขา มีพื้นที่ปลูกยางพารามากที่สุด รองลงมาคือข้าวและมันสำปะหลัง โดยอาศัยแหล่งน้ำจากเครือข่ายคลองธรรมชาติ และคลองชลประทานที่เชื่อมต่อจากแม่น้ำบางปะกง และคลองท่าลาด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการหล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรม ในตำบลวังเย็นและพื้นที่ใกล้เคียง นอกจากนี้ อำเภอแปลงยาวยังเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้ ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางพื้นที่เกษตรกรรม ทำให้ลักษณะภูมิประเทศ เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่ กับวิถีชีวิตดั้งเดิม จึงมีความเหมาะสมอย่างยิ่ง ในการเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมงานวันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด ดินที่สมบูรณ์ สู่เมืองที่สมดุล เกื้อกูลชีวิต ภายในงานยังมีเด็กนักเรียนให้ความสนใจ เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะกิจกรรมจุดคัดแยกขยะ เพื่อนำวัสดุเหลือใช้ ไปประดิษฐ์เป็นสิ่งของที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง สร้างจิตสำนึกด้านการจัดการขยะ และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ขณะเดียวกัน นักเรียนจากโรงเรียนวัดวังเย็น ยังได้ร่วมกิจกรรมการทำขนมหวาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง นอกเหนือจากการเรียนในตำรา อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ และทักษะที่สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้
เรียนรู้จากที่นี่มานานยังลูก
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเนาะตั้งแต่กี่ขวบลูก
ตั้งแต่ปปสี่ปห้า
ปสี่ปห้าเนาะคือใฝ่ฝันเราอยากจะขายของไหมอยากเป็นแม่ค้าไหมอะไรอย่างนี้ไหม
ก็อยากเป็นอยู่นิดนึงค่ะ
ครับอืม อ่า
ถ้าเป็นตายายจะเกี่ยวกับเก็บของเก่าค่ะ ส่วนแม่ส่วนพ่อกับแม่ก็จะทำโรงงานทั่วไป
อ๋อเหรออืมอันนี้คือเป็นครูใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ อ่าการห้องเรียนอาชีพเนี่ยคือเรามีแนวทางแล้วก็อะไรยังไงบ้างฮะ
ค่ะ อ่าห้องเรียนอาชีพอะค่ะของโรงเรียนวัดวังเย็นจะเริ่มตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก
ครับ
ก็จะเป็นเทอมละหนึ่งอาชีพค่ะโดยปกติเนี่ยก่อนหน้านี้เราใช้หลักสูตรร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างแล้วมาในปีนี้โรงเรียนใช้หลักสูตรของโรงเรียนเองก็คือป
อืม
สี่ ปีนี้จะเป็นงานประดิษฐ์ป ห้า จะเป็นเรื่องของอาหารและป หก จะเรียนเรื่องของคอมพิวเตอร์เพื่อตามเทคโนโลยีด้วยค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้ก็เลยมีการปรับหลักสูตรขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็เด็กกลุ่มนี้ก็สามารถเอาไปทำข้างนอกได้เทอมที่แล้วเราจะมีเรื่องงานจับผ้ามีเรื่องของการนะคะจับจีบผูกผ้าอะไรพวกนี้
อ๋อ
กิจกรรมต่างๆเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ค่ะ
คือเทอมจะแตกต่างกันออกไป
ใช่ค่ะเราจะหมุนกิจกรรมไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อแต่ ในเทอมนี้เราเราจะเรียนวิวิชาขนมหรือไง
อ่าใช่ค่ะจะมีเรื่องของอาหาร เด็กอะปกติจะอยู่ในช่วงชั้นป ห้า แต่เนี่ยเขาอยู่ป หก แล้วเขาก็ได้ทำมาแล้วก็เก็บเป็นประสบการณ์ของเขามา
อ่า อืมครับ
สราวุธบุญสร้าง ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดฉะเชิงเทราภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน